ABS คืออะไรแล้วมันทำงานยังไง เดี๋ยววันนี้กันจะมาตอบคำถามนี้ครับผม ก็ต้องบอกก่อนว่า ABS เนี่ยคือระบบเบรกชนิดใหม่ที่เขาว่าเอามาใส่รถกันในทุกวันนี้นะ คือเมื่อก่อนเนี่ยจะมีแค่รถที่แบบว่าเป็นรุ่นท็อปๆอย่างเช่นแบบว่าอ่า Jazz อาร์ เอส อย่างนี้ถึงจะมี ABS อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือเดี๋ยวนี้เขาใส่ทุกคันแล้วเพราะว่ามันเป็นระบบความปลอดภัยนะครับทุกคนหน้าตาเป็นยังไงเรามาดูกันดีกว่าอ่าอันนี้ก็จะแล้วแต่ห้องเครื่องนะทุกคนว่าแต่ละคันเนี่ยเขาจะอยู่ตรงไหน ส่วนเจ้า Civic เอฟ ซี คันนี้เนี่ยนี่ครับเราดูกันได้ที่ตรงนี้เลย เห็นไหม เห็นท่อกระจายแรงเบรกไหมครับ จะเป็น สามสี่ เส้นแล้วแต่รุ่นรถเนาะ จะเป็นประมาณนี้ครับ เอาไว้เช็คเบื้องต้นว่ารถคันเนี้ยมี ABS ไหม ก็มันทำงานยังไง ABS คือระบบเบรกที่แบบว่าเขาจะค่อยๆ จับตัวแผ่นจานเบรกครับทุกคน ถ้าเป็นเบรกธรรมดาเนี่ย คือพอเราเหยียบเบรกปุ๊บเนี่ยมันจะกดปั๊บจับแผ่นจานเบรกอย่างนี้เลยนะ จับปุ๊บ แล้วก็ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยฝนตกถนนลื่นเนี่ยมีโอกาสที่ล้อล็อกแล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะทุกคน แต่ถ้าเกิดเป็น ABS เนี่ย อันนี้เป็นจานเบรกใช่ไหม ABS เขาจะจับจิ๊ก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 จับปล่อยจับปล่อยจับปล่อยแบบนี้ แบบว่าค่อยๆจับให้มันช้าลงช้าลงเรื่อยๆแบบนี้